ภัทรินไอศครีมของหวานสุดพรีเมียมที่ร้านคุณควรมี อยากได้ของขายดีกำไรเห็นเห็นแบบลงทุนไม่เสี่ยงไหมคะ นี่เลยภัทรินไอศครีมกะทิสดผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนแบบบรรจุกล่อง 5 กิโลกรัมที่ทั้งคุ้มทั้งกำไรดีคนสงสัยว่า
หลาย
1 กล่องตักขายได้กี่ถ้วยกำไรเท่าไหร่กันนะ กล่องใหญ่ 5 กิโลกรัมตักขายได้มากกว่า 70 ถ้วยเลยค่ะ ขายแค่ถ้วยละ 20-25 บาท เท่ากับว่ากำไรทะลุ 1,000 บาทต่อกล่องเลย ไอศครีมสูตรนี้ หอม มัน เข้มข้น ด้วยกะทิแท้ ผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนเต็มๆ เคี้ยวเพลินทุกคำ ลูกค้าทุกเพศทุกวัยชอบมาก ทั้งทานเล่น หรือเสิร์ฟเป็นของหวานหลังอาหารก็ดีสุดๆ และตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ราคาส่งถูกมาก พร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศไปเลย มั่นใจได้ในคุณภาพเพราะผลิตโดยโรงงานภัทรินฟู้ดโดยตรงมาตรฐานระดับประเทศ ถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรืออยากหาของหวานขายเสริมที่กำไรดี นี่คือสินค้าที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ สนใจติดต่อบริษัทภัทรินฟู้ดได้เลยนะคะ